ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Slim by Doctor Pongsatorn นะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการได้เลย อย่างที่เราบอกนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของความสวยความงามเท่านั้น เรื่องของสุขภาพ เรื่องของปัญหาอะไรก็ตามแต่ หรือบางคนอาจจะสมาธิสั้น มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วง เกี่ยวกับผิวพรรณหรืออะไรก็ตามแต่สอบถามกันได้หรือแม้แต่บางคนที่เป็นโรคนะคะจริงๆศาสตร์ของการฝังเข็มเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยดูแล
ครับใช่
ควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันได้เอาละค่ะโทรมาในรายการได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราพูดถึงก็คือ ผิวกระชับขาวใสด้วยการฝังเข็มแบบไม่ง้อกลูต้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้กระแส healthy เนี่ยมาแรงนะคะคุณหมอ
ใช่ใช่
แนวทางหรือว่าวิธีการเลือกที่จะสวยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลากหลายวิธี มีทั้งสวยแบบไม่ปลอดภัย กับสวยแบบปลอดภัย
ใช่
อันนี้คุณต้องเลือกกันเองแล้วกันนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าการฝังเข็มแบบจีนแล้วก็การรักษาแบบคุณหมอเนี่ยเป็นการดูแลที่เน้นในเรื่องของสวยแบบปลอดภัย
ถูกต้องครับเป็นการผสมผสานนะครับแล้วหมอเป็นนายแพทย์นะฮะ
ค่ะ
หมอเป็น Doctor of Medicine คนหนึ่งนะเป็นนายแพทย์ครับแล้วก็มีโอกาสไปเรียนฝังเข็ม
ค่ะ อืม ค่ะ
แพทย์จีนตรงนี้เพิ่มขึ้นมามันศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยเราจะเอาจุดเด่นของแต่ละอันเข้ามา แล้วก็ไปเรียนความงามด้วยที่
ค่ะ
American Academy of Aesthetic Medicine แล้วก็เรียนทางด้านชะลอวัยด้วย
อืม ค่ะ
นั้นศาสตร์ที่เห็นในน้องพลอยกี้เนี่ยมันเป็น ทุกอย่างรวมกันนะฮะเป็นศาสตร์ของการชะลอวัยด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หมอใช้ยาในส่วนของการชะลอวัยฮะหมอจะไม่ได้ใช้ยาจีนเพราะว่ายาจีนหมอว่าสู้ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ตรงนี้
อืม ค่ะ
ต้องยอมรับ
ก็คือเป็นการผสมผสานกัน
ผสมผสานครับแล้วยาแต่ละตัวมีอย.
ค่ะ
เข็มใช้ก็ทิ้งนะฮะ มีข่าวได้ได้ข่าวไหมพระรามสี่เจาะเลือดแล้วไม่ทิ้งเข็มใช้เข็มซ้ำนะไปเจาะที่ต่างจังหวัด
ค่ะ อ๋อ อุ๊ยตายแล้วน่ากลัว
น่ากลัวนะครับเข็มอันนั้นไม่กี่บาทเองฮะน้องอุ
ค่ะ
นะครับหมอทิ้งฮะไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับ
ใช่แล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้ขออนุญาตรับสายนะคะ สายแรกของเราคุณพรพันธ์โทรมาจากกทมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรพันธ์เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญถามคุณหมอได้เลยค่ะ
เออคือว่าสั่งสั่งชุดเออหน้าหน้าหวาน
อ๋อครับ
ไปใช้ นะคะ
ครับ
ที่เจ็ดพันนะคะเจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีมียาเม็ดสีเขียว
ครับ
อยากอยากทราบว่ายาเม็ดสีเขียวเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรช่วยอะไรคะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ คือสั่งไปแล้วใช่ไหมคะ
โอเค สั่งไปแล้วครับในในจอเลยนะฮะในจอหมอมีในคอมพิวเตอร์ให้
สั่งมาค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูชุดนี้นะคะ
ดูนะ
จริงๆแล้วมีทั้งยาทายากิน แต่ว่าถามว่ายาหน้าหวานไอเม็ดสีเขียวๆเนี่ย มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ
คนคนจะกลัว
ค่ะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอาหารเสริมมาเยอะแยะเลย
อืม
หมอใช้ประสบการณ์ทั้งหมดยี่สิบปี
ค่ะ
นะครับในการสะสมความรู้ในการสะสมประสบการณ์มายี่สิบปี เราเรียนมาหลายศาสตร์เรารู้ว่าร่างกายเราต้องการอะไร
ค่ะ
แล้วคนไทยเราต้องการอะไรแล้วผิวกระดูกฟันตาผมต้องการอะไร
อืม
เราไม่ใช้เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นวิตามินตัวหนึ่งครับไม่มีฮอร์โมนนะครับเป็นวิตามินตัวหนึ่งไม่มีฮอร์โมนครับแล้วปลอดภัยครับ
อืม อืม
ถามพนักงานดูได้เลยฮะมีมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องปุ๊กขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามนะน้องปุ๊กเนี่ยเป็นคนไข้เก่าหมอสมัยอยู่สีลม
ค่ะ อืม
เขาจบมกรุงเทพใหม่ๆเลย
อืม
ขายตั๋วเครื่องบินอยู่สีลม
ค่ะ
พอสิบปีผ่านไปตอนนี้เจ้าของร้านเพชรสองร้านฮะ
อืม
ซื้อทีละสิบถุง ซื้อตัวเขียวเนี่ยสิบถุงแล้วมีบางช่วงมีบางช่วงที่เขาเขวไปบ้างก็คือมีเพื่อนเป็นเซลล์ขายยาเขาก็ไปฉีดกลูต้าไปฉีดวิตามินตัวนู้นตัวนี้ดำเหมือนน้องพลอยเนี่ยแหละฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ต้องกลับมาหาหมอนะแล้วเมื่อสัก
ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วเขาแต่งงานกันนายตำรวจที่กองปราบเขาเชิญหมอด้วยนะฮะ
อืม
เชิญหมอไปเป็นเกียรติด้วยนะฮะ
ก็คือใช้ยายาหน้าหวานตัวนี้ใช่ไหมคะจริงๆตัวนี้
สนิทกันมาก ตัวนี้ฮะใช้มาเป็นสิบปีแล้วครับ
เอ่อปลอดภัย
ปลอดภัยครับแล้วหมอก็ทานด้วยไม่ต้อง
ค่ะ
แล้วมันช่วยในเรื่องอะไรคะคุณหมอ
ห่วงครับ
ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
คะ
เด่นๆคือ
ค่ะ
ผิวเลยเอาผิวผิวให้มันมีออร่าขึ้นมาอย่างกี้เนี่ยน้องพลอยก็ได้ไปชุดหนึ่งด้วยมันมันอยู่ในคอร์สนั้นด้วยหมอจัดให้ด้วยของ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เห็นบอกให้ทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นใช่ไหมคะ
คุณแม่น้องพลอย ถูกต้องใช่เพราะเพราะว่าอะไรจริงๆได้ถึงสองเม็ดแต่
ค่ะ
อ่าถามน้องน้องก็บอกทานสองเม็ดได้
หมอห่วงว่า ได้หมอหมอห่วงตรงนี้หมอห่วงว่าเดี๋ยวนี้คนทานอาหารเสริมกันเยอะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมหมอกลัวว่าจะไปโหลดร่างกายเรามากไปหมอ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ได้ทานอะไรเลย
เลยบอกว่าเม็ดเดียว ไม่มีสองเม็ดได้เช้าเย็นใช่
ก็สองเม็ดได้ ใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้ช่วยเรื่องผิวและอะไรอีกคะคุณหมอนอกจากผิว
แล้วก็อาจจะเพิ่ม ผิวกระดูกได้ด้วยฮะไปเสริมความแข็งแรงให้กระดูกได้ด้วย
ค่ะกระดูก ค่ะ
ตาได้ด้วยฮะมีหมอตาซื้อไปไปให้คนไข้โรคตานะฮะ
อืม ค่ะ
งั้นแววตาความใสของตาสุขภาพตา
อืม
พวกนี้ได้ด้วย
ถ้าทานแล้วไม่ต้องทานแคลเซียมใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่ะหมอพูดขออนุญาตพูดแคลเซียมนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แคลเซียมเนี่ยนะฮะ
อืม
แคลเซียมถามว่าดีไหมดีหมอว่าคนไทยเรามีพอ
อืม
เพราะเราเป็นไงกุ้งหอยปูปลาถูกไหมกี้นี้เราคุยกันว่าน้องอุ๊ทานอะไรมานะเมื่อเช้า <laughs> ทานอาหารทะเล
อ๋อทานอ๋ออาหารทะเลค่ะปูมา
ใช่ไหมฮะเราอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วถูกไหมเราทานเยอะอยู่แล้วสิ่งที่คนไทยขาดคือฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เอาแคลเซียมเข้าไปในกระดูกให้เรา
ค่ะ
นะครับฮอร์โมนฮอร์โมนมันก็ไล่ตั้งแต่ growth hormone ไปถึงแคลซิโตนินที่อยู่ในเลือดถ้าเรากินแคลเซียมเยอะๆเป็นยังไงฮะไปตกตะกอนที่ไตเกิดนิ่วอีก
ค่ะ อืม อ๋อ ก็เพราะว่าบางทีมันต้องมีตัวฮอร์โมนตัวหนึ่งเป็นตัวนำพาแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายปรากฏว่าคุณเติมแคลเซียมเข้าไปแต่ฮอร์โมนที่นำพามันไม่มี
นำเข้าไป ถูกต้อง ไม่มี
ก็ไร้บคือมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เสร็จฮะ ไรบ่อย
ค่ะ
โบราณมากเลยสำนวน
โบราณมากเลย ไร้บอยเลยนะคะ
<laughs> ไรบ่อยนะ
เออ ค่ะ
แฟนเราก็อายุประมาณนี้
เออประมาณนี้เราต้องใช้คำให้ถูกกับคนประมาณนี้ค่ะ
นะฮะ มันต้องต้องมีฮอร์โมนฮะไปเข้าไปในกระดูก
ค่ะ อ่า
เอาเข้าให้ได้ไปเข้ากระดูกเข้าฟันให้ได้ไม่งั้นไปตกตะกอนเป็นนิ่วทีนี้ละเสร็จ
ค่ะ แล้วยังไงคะคือยาหน้าหวานตัวนี้ช่วยได้เหรอคะ
คือตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผิวแล้วก็ไปกระดูกส่วนฮอร์โมนเนี่ยหมอไม่อยากใช้เพราะว่าแพงแล้วช้า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีฮอร์โมนที่ใช้พ่นจมูกสกัดจากปลาแซลมอนนะขวดหนึ่งสองสามพัน
ค่ะ อืม
ลองแล้วครับลองกับคุณแม่ตัวเองเลยช้ามากครับ
อืม
หมอฝังเข็มไวกว่า
ค่ะ
ฝังเข็มเพิ่มกระดูกได้ฮะ
ค่ะ
<laughs> ทำได้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะคุณพรพันธ์ค่ะ
ช่วยได้ครับช่วยได้ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ดีมากครับดีมากถามดีมากเลยครับ
ตอนนี้ตอนนี้อายุเยอะ
อายุ
อายุเยอะแล้วค่ะหกสิบอัพขึ้นเนี่ยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณพรพันธ์ครับ
เอ่อได้ผลไหมคะ
คุณพรพันธ์อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสองค่ะ
โอ้น้ำเสียงยังโอ้โหยังสาวอยู่เลย
โอ้เสียงยัง ยังดูประมาณแบบว่าสามสิบสี่สิบ
อยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่โซนไหนครับ
โซนลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวใกล้มากใกล้มากนะรถไฟฟ้าผ่านคลินิกหมอด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
หมอว่านะเอาใช้ใช้หน้าหวานนี่ได้กี่วันนะครับ
เอ่อเพิ่งทานได้เมื่อได้เมื่อตั้งแต่วันวันอังคารนะคะวันอังคารที่ผ่าน
อ๋อเพิ่งวันอังคารโอเคืนะฮะปลอดภัยครับหมอยืนยันว่าปลอดภัยนะครับตัวหมอเองทานด้วย
อ ม ค่ะ
ตกลงทานสองเม็ดนะคะ
อ่าได้ครับ
หลังอาหารเช้า
หนึ่งถึงสอง เม็ดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสใช้เป็นเซตดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสมากใช้เป็นเซตใหญ่เลยอะฮะ
ใช้อะไรนะคะ เม็ดใหญ่
ใช้เป็นเซตใหญ่เลยนะครับอันนี้สั่งตัวทานไปอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
อ๋อสั่งทั้ง
ไม่ค่ะเป็นชุดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้เจ็ด
ชุด
ดีมาก
พัน
ดีมาก
ใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นขั้นบันไดต่อไปคือการฝังเข็มนะฮะการฝังเข็ม
อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เห็นเห็นคุณแม่คุณแม่น้องพลอยกี้นี่ไหมคุณแม่น้องพลอยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
กี้นี้อายุเกือบหกสิบแล้วนะฮะห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
ค่ะ โอเค
แล้วหมอทำไปแค่สองครั้งติดต่อกัน
ได้เลยนะคะ
นะครับที่เห็นในวิดีโอคลินิกแค่สองครั้งเอง
อ่ะ ขอบคุณคุณพรพันธ์มากเลยนะ
นะครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม
คะ
ครับ
นิดนึงค่ะฝังเข็ม
ค่ะ
ได้ครับ
น้ำนี่คอสเท่าไหร่คะ
ก็คืออย่างนี้ฝังเข็มน้ำอย่างเดียวเนี่ยคอร์สหนึ่งมันสี่สี่หมื่นห้าแต่หมอว่าซื้อคอร์สอัพหน้าเด็กแล้วบอกหมอว่าอยากฝังเข็มน้ำตรงนี้เดี๋ยวหมอจัดให้เหมาะสม
อืม แบบรวมไปเลย
ใช่คืออย่างนี้น้องอุเราเราไม่เราไม่เหมือนคลินิกอื่นตรงที่หมอจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าคนเนี้ยในงบเขาเนี่ยทำอะไรก็คุ้มเงินที่สุดและเข้าเป้าที่สุดงั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
หมออยากจะให้มันเป็นคอร์สเปิดไว้แล้วเราอยากจะทำอะไรเรามาตรวจก่อนเราวิเคราะห์ว่าเอ๊ะอยากจะทำตรงนี้ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป
ค่ะ อืม อืม
อันไหนเกินก็เพิ่มเงินตรงนั้นเข้าไปหรือว่ายังไม่อยากเพิ่มเงินคราวหน้ามาทำก็ได้
ค่ะ
ได้นะคะเอาละค่ะ
นะครับ
ขอบคุณคุณพรพันธ์นะคะ
ค่ะค่ะ
นะขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ มารับสายนี้ต่อเลยนะคะ คุณผ่องพันธ์จากบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะพอดีจะทำวันนี้ช่วงนี้ช่วงในทอง
ไวทอง
ค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อเพิ่งหมดเลยค่ะ
คุณพรพันธ์ไวทองนะครับ
อ่าคุณผ่องพันธ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่
คุณผ่องพันธ์
ผ่องพันธ์
อายุห้าสิบแล้วค่ะ
ห้าสิบห้าสิบแล้วค่ะ
เท่าไหร่ ห้าสิบโอ้โห คนไทยประมาณสัก